เต้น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 
เต้นดีดี
เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ดีแท้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเต้นเต้นเต้นชึบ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  ชึบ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 เอาเต้นเต้นเต้น
เป็นไดครับพี่น้องความน่ารักของน้องพลอยโอ้ยมักเต้นมักโยกคักเพิ่นพอนมจวงนมจวงนมจวงผ้าเต้นกะเต้นพี่น้องบ่ยอมแพ้เลยสุดยอดน่ารักอีหลี <laughs> นะครับนี่คือโมเมนต์ที่หยิบมาฝากแฟนคลับกับความน่ารักนะครับ ความน่าเอ็นดูน่ารักน่าซังของน้องพลอยนะครับโอ้ยผลพ่อเพลงเห็นเพลงบ่ได้พี่น้อง ใหญ่ขึ้นนี่เป็นหมอลำเลยเป็นศิลปินได้อย่างแน่นอนสำหรับน้องพลอยนะครับแล้วก็ทั้งน้องเพชรนั่นแหละนะครับก็จะมีความน่าเอ็นดูแบบนี้นะครับหยิบมาฝากแฟนคลับพี่น้องได้เบิ่งกันเบิ่งไปนำกะอมยิ้มไปนำกับความน่ารัก <laughs>
ไป
อ๋ออย่าไปพุ่น อย่าไปอยู่ตรงกลาง
เอาเต้นเต้นเต้น
เสริมสวยให้กัน
เต้นสวยจังเลย
อยู่ซื่อๆเลยบัดนี้ อยู่ซื่อๆเลยบัดนี้
เดี๋ยว
เสียงน้อยด้วย
สี่สาวอยู่ด้วยกันนะคะ
นะอิว เดี๋ยวมา
โอ้ เอออ่ะอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าวอีหลาเบิ่งทางหลังอีหลา
จ๋า
อีหลาเบิ่งทางหลังเออเออเออเต้นน้ำบัดนี่ เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะ เออ เอออ่ะหน้าก็ได้อ่ะ
โอ้ โอ้
นั่งเบิ่งเที่ยงทีวี เออเออ